หัวหน้าโชคเพิ่นบรรยายโอ้อลังการ ยิ่งใหญ่ว่า แต่ว่าตอนนี้เฮาสิรอบ่ได้ครับเรื่องปากเรื่องท้องนี่อยู่ใกล้ขนาดครับ คนบ่มีเงิน ผมนี่ออกงานมากะว่าสิมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ ขายในหมู่บ้านเฮ็ดแล้วขายบ่ได้ครับปลูกบักทั่วฝักยาวไร่หนึ่งวางหนึ่งนั่น บ่ได้ขายจักหน่อยครับไม่ได้แจกอย่างเดียว คนบ่มีเงินซื้อครับ นะครับ เอาท่านนี้ก่อนนะครับเนาะเพื่อ ประหยัดเวลาครับ กลุ่มอื่นๆนะครับ ว่าถึงอดีตแล้วเนี่ยมันก็คือกัน ทุกหม่องทุกที่แหละครับทั้งบ้านผมคือกันอยู่ติดภูนะครับติดอุทยานภูเก่าภูพานคำในอดีตนั้นคนก็ อยู่แบบพึ่งพาอาศัยธรรมชาตินะครับจังบ้านผมเนี่ยไปยังชื่อว่าบ้านทรัพย์ภูพาน คนหากินจากภู ย่ามฝนเก็บเห็ด ย่ามแล้งตัดไม้เผาถ่านหาของป่ามาขายก็พ่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ผู้มีไฮ่มีหน้าเพิ่นก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไป นะครับคนเนี่ยพึ่งพาอาศัยพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็พึ่งพาอาศัยธรรมชาตินะครับซอยเหลือกันมีเฮ็ดหยังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเผาถ่าน หาของป่าขาย นะครับเพราะว่าคนโคกคนป่านี่ ฐานะก็ยากจนรายได้ก็บ่แน่นอนนะครับแต่เนี่ยแต่ว่าก็มีความรักความสามัคคี รู้จักกันเบิดนะครับเพิ่งพาอาศัยกันผู้ใดเดือดร้อน ก็ซอยเหลือกันเปรียบเสมือนญาติพี่น้อง นะครับแล้วก็มีกิจกรรมมีอย่างก็เชื่อมโยงกันทอดเทียน ของเนี่ยครับ หาของป่าได้เอามาแลกเขาเนี่ย แลกเดียวทั้งน้ำพองบ้านสะอาดบ้านเอียงน้ำพองมือเนี่ยพ่อแม่ผมเนี่ยตะกี้มาอยู่คือดั้งเดิมว่าเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเป็นคนจากอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นพ่อเพิ่นสร้างเขื่อนอพยพมาเพิ่นจัดสรรที่ดินนิคมสร้างตนเองเขื่อนอุบลรัตน์มาจับจองที่ดิน แต่ก็ลำบากว่ามีไฮ่มีหน้าหรอกครับแต่กี่จนกระทั่งมาเพิ่นก็มาสู่มาสร้างมาอย่างจนว่าได้ไฮ่ได้หน้าได้ที่ได้ทาง นะครับแม้แต่กิจกรรมต่างๆเนี่ยครับ ในอดีตเนี่ย นึกถึงทอดเทียนบ่ครับเป็นบ่าวเป็นสาวเคยทอดเทียนบ่ มาทอดฮอดตำบลพังทุยเด้อบ้านพังทุยบ้านเสียวก็เคยมาครับมาทอดเทียนครับเชื่อมโยงกันไปหลายในน้ำพองนี่มาหลายหลายบ้านหลายหลายวัดนะครับอันนี้คือในอดีตนะครับ แต่มาถึงปัจจุบันครับ ป่าไม้ธรรมชาติคือกันนะครับถูกทำลายคนตัดแน่ไฟป่าแน่ แล้วก็อย่างหนึ่งเพิ่นมาเปิดอุทยานครับ เมื่อประมาณผมไม่แน่ใจว่าปีจะปี39หรือปีอย่างนี้แหละเพราะว่าเปิดเป็นอุทยานมานี่ ยามเฮ็ดนาเนี่ยคนที่เอางัวเอาควายขึ้นไปเลี้ยงเทิงภูเลยครับ เพราะว่าเฮ็ดนาเบิดบ่มีหม่องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพอ เพิ่นปิดอุทยานเพิ่นบ่ให้เอางัวเอาควายขึ้นไปเลี้ยงเพราะมันไปเหยียบหน้าดินเฮ็ดให้ต้นไม้น้อยตาย แล้วก็มันทำลายหน้าดินเวลาฝนตกมาน้ำมันก็พัดเอาหน้าดินลงมา เพิ่นบ่ให้ขึ้นตัดไม้มาเผาถ่านก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่า ถ่านตะกี้ราคาบ่แพงหรอกครับกระสอบปานน่ะ5 บาท10 บาทเท่านั้นแต่ว่าเพิ่นก็ทำมาหาเลี้ยงพ่อแม่ผมนี่เฮ็ดถ่านจนได้นาเป็นทงได้ให้เป็นเกือบร้อยๆไร่ครับแต่ซุมื้อขายไปหลายแล้ว <laughs> เพราะมันมีปัญหาอย่างนะครับ ทุกมื้อนี่คนนี่ก็ยังยากจนคือเก่า หนี้สินอีกซ้ำมีหนี้มีสินบ่มีที่ทำกินก็อย่างว่ามันปลูกแล้วมันบ่ค่อยได้ผลแล้วก็ขายให้นายทุน เดี๋ยวนี้แฮ่งมีโรงงานอุตสาหกรรมโรงหนึ่ง นะครับเพิ่นมากวนซื้อเบิดเพิ่นขยายโรงงานอย่างคักเลย โรงงานหยังบ่ต้องเว้าถึงเพิ่นดอกแล้วปัญหาก็ คือบ้านผมนี่เป็นบ้านแห้งแล้งเนาะครับแหล่งน้ำเดียวที่เฮามีคือ น้ำบาดาล วันนี้พอโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็เจาะน้ำบาดาล สูบขึ้นมา ไทบ้านเดี๋ยวนี้ขาดแคลนเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคได้ยินผมอิจฉาว่าเพิ่นน้ำพองเฮ็ดนา น้ำท่วม3เที่ย4เที่ย ผมยังบ่ทันได้หว่านข้าวเลยครับเดี๋ยวนี้ ฝนบ่ตกครับมันแล้งครับมันจักเป็นจั่งใดวังมาน่ะคุยกันเด้หมู่เฮาออกบ้านมาเนี่ยคันกลับไปบ้านฝนตกหมู่เฮาต้องพิจารณาตัวเองแล้ว <laughs> สงสัยเป็นแม่แล้งพ่อแล้ง <laughs> เว้ากันม่วนๆเนาะนะครับ น้ำอุปโภคบริโภคที่เฮ็ดการเกษตรบ่เพียงพอคือผมยังบ่ทันได้หว่านข้าวอยู่เดี๋ยวนี้ครับเหตุนี้แหละนะครับ คนก็ยังมีรายได้น้อยนะครับ ขาดเงินทุนในการประกอบอาชีพจักว่าสิเฮ็ดหยังทุกมื้อนี้ลำบากนะครับ ก็ต่างคนต่างอยู่บ่ ขอกันกินก็บ่ได้ยากนะครับเพราะต่างคนก็ต่างลำบากนะครับอันนี้คือ ปัจจุบันนะครับทีนี้อนาคตผมอยากเห็นนะครับคนในชุมชนในหมู่บ้านของผมเนี่ยอยากเห็นเพิ่นมีอาชีพนะครับอยากให้เพิ่นมีรายได้ นะครับแม้ว่าสิบ่หลายแต่ว่าก็ให้พอเลี้ยงตัวเองได้เดี๋ยวนี้ก็บ่มีเบี้ยผู้สูงอายุก็โอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ลำบากนะครับ อยากเห็นเพิ่นมีสุขภาพดีมีความมั่นคงในชีวิตนะครับ แล้วก็อยากให้มีการฟื้นฟูเรื่องของธรรมชาติแล้วก็อยู่กับธรรมชาติ ตรงนี้เข้าไปเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมเข้าไปเนี่ยเพิ่นก็ คิดแบบอุตสาหกรรมเนาะ ขุดถาง ตะกี้บ้านผมเนี่ยโอ้ยป่าไม้น้ำพุน้ำอย่างเนี้ยบางเพิ่นพอเพิ่นไปซื้อที่เพิ่นก็เคลียร์ ก็สร้างของเพิ่นขึ้นมานะครับ แล้วก็เรื่องกิน เรื่องน้ำ เรื่องหยังนี่กระทบกับชุมชนค่อนข้างหลายก็สิเป็นถึงแม้ว่าบ่แม่นโรงงานที่เป็น สารพิษเป็นอิหยังที่มัน มีอันตรายต่อสุขภาพแต่อันถ้ามันเหม็นหลายๆมันก็สิตายคือกันเด้คน กันมื้อใดบ่ลมเนาะโอ้ ทั้งอากาศร้อนอากาศเอ้าอากาศบ่ถ่ายเทเนี่ย ปอดสิพังครับหันใจบ่อิ่ม นะครับอยากมีแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็ทำการเกษตรแต่ว่าผมได้เขียนที่แรกเนี่ยเนาะ มันสิคุ้ม มันสิใหญ่โพดที่แรกผมว่าเดี๋ยวแหล่งน้ำคือเว้าหน่อยนึงเขื่อนอุบลรัตน์เขาสิสร้างปิดสันเขาเพื่อเดินซ่องหมาหีบ ในอดีตเนี่ยเพิ่นว่าหมาบักคอกแปดศอกว่าท่านมื่นตาเลยประวัตินิทานเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยอยากหูเดี๋ยวคุยกับผมกันว่ามันสิโดนโพดนะ มาที่นี่เวลาเพิ่นสร้าง ชลประทานเนี่ยครับเพิ่นก็สร้างแต่มาทั้งต่างเพศน้ำคลองอย่างเนี่ยได้ใส่น้ำเขื่อนเบิด ผมมาอยู่ห่างเขื่อน5 กิโล บ้านอยู่ห่างเขื่อน5 กิโลบ่ได้ใส่น้ำเขื่อนครับ ได้ใส่แต่น้ำ ธรรมชาติกับน้ำบาดาล แม้แต่ไฟเขื่อนเนี่ย พี่น้องว่าบ้านผมใส่ไฟจากไส ใส่ไฟจากเขื่อนน้ำงึมประเทศลาวพุ่นครับ มันข้ามมาทั้งพุ่นเพราะว่าทั้งพี่ชุมชนมันห่างเขาบ่เดินเสาไป มันลงทุนหลายเขาไปเดินเสามาจากพุ่นครับจากเขาสวนกวาง เพราะชุมชนมันติดกันเด้ วันนี้ไฟทั้งพุ่นข้ามจากอุดรข้ามอย่างมันก็คือเขื่อนน้ำงึมจากประเทศลาวบ่ได้ใส่ไฟเขื่อนครับเป็นคนเขื่อนเนี่ยน่าน้อยใจบ่นะครับ
ไกลสุดท้ายของ
ต่างประเทศครับขอบคุณหลายๆนะครับอยากให้ เบิดหนี้เบิดสินนะครับ เดี๋ยวนี้โอ้ยยากหลายนะครับเรื่องหนี้เรื่องสินแล้วก็ให้มีที่ทำกิน ที่บ่เป็นที่ดินก็ได้แต่ว่าขอให้มีอาชีพมีรายได้เพิ่งพาตัวเองได้อันนี้คือความฝัน อดีตปัจจุบันอนาคตนะครับเนาะแล้วที่นี่โครงการนะครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศช่วงนี้ก๊าซหุงต้มกับแพงแพงเนาะ มาในบ้านผมนี่อัตลักษณ์อย่างผมว่าอดีตครอบครัวผมเนี่ยเฮ็ดทานจนได้หน้าได้ไร่ได้สวน วันนี้ผมก็เลยนึกย้อนลงว่าเดี๋ยวนี้ถ่านอัดแท่ง กำลังเป็นที่นิยม ถ่านอัดแท่งเนี่ยครับอัดส่งไปขายของเมืองนอกคนนี้ครับ วันนี้ผมก็เลยเฮ็ดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเสนอ ถ่านอัดแท่งเพื่อเศรษฐกิจชุมชน นะครับ วัตถุประสงค์เพื่ออย่างหนึ่งเป็นพลังงานทดแทน แก๊ส แพงแม่นบ่ครับเฮาใส่ถ่านใส่หยังน้ำบ้านเฮาเนี่ยบ่ต้องบ่เฮาบ่แม่นร้านค้าร้านข้าวแกงร้านอิหยังเนาะเฮาก็ใส่ถ่านแบบพ่อแบบแม่ มันอยู่กับสังคมไทยมาโดนครับถ่านเนี่ยอย่าลืมมันอย่างหนึ่งนะครับก็เพื่อ จำหน่าย สร้างรายได้ให้กับสมาชิกภายในชุมชน แก้ปัญหาแก๊สหุงต้มแพงอันนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ลดปริมาณขยะจากการทำการเกษตรพี่น้องฮู้บ่ว่าย่ามเฮาขุดมันเนี่ยครับเงามันเนี่ยครับ เงามันหรือว่าลำมันก็สร้างอย่าเอาไปเผาถิ่มเด้อ ไปซื้อถังมาซื้อถังไอ้200 ลิตรน่ะเขาขายอยู่น่ะเขาก็มาเผาก็ให้มันเป็นถ่าน ถ่านแล้วเก็บไว้ ผมบอกเลยเฮ็ดน้ำบ่ <laughs> เก็บไว้แล้วก็เขาสิมารับซื้อตันละเลยได้ครับ มีรายได้ดีกว่าเอาไปเผาถิ่มเป็นขี้เถ้า นะครับเนี่ย บ้านผมมีหลายอีกอย่างหนึ่งผมมีสวนมีป่ายูคา มีไม้หลายนะครับก็เลยอยากชวนสมาชิกเพิ่นเฮ็ด ถ่านอัดแท่งนะครับ ที่นี่วิธีดำเนินการเขาก็ต้องกลับไปนี่ก็ต้องไปประชุมครับประชุมสมาชิกเขามีอยู่ประมาณ20ครัวเรือนนี่แหละแล้วก็ หาวัสดุอุปกรณ์นะครับ จัดอบรมสมาชิกภายในกลุ่มเรื่องอบรมบ่ยากผมเป็นวิทยากรได้เพราะว่าผมเผาใส่มาโดนแล้วนะครับเรื่อง ถ่านอัดแท่งเนี่ยเรื่องถ่านเนี่ยครับแล้วก็ หาตลาดเพื่อจำหน่ายโอ้ยในเฟซในอย่างนี้หลายหลายครับผมประกาศรับซื้อไผมีผงถ่านไผมีถ่านอัดแท่งส่งหันส่งนี่นะก็คิดว่าพ่อสิ เป็นทางออกนะครับ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเรามีอยู่2หมู่บ้านตอนนี้สมาชิกเขามี2หมู่บ้านมานำกันนะครับเพิ่นก็สิไปหากลุ่มหาหยังเพิ่นเพิ่มเติม นะครับหมู่บ้านละ10คนเป็น20ครัวเรือนบ่แม่นคือเฮาเน้นเป็นครัวเรือนนะครับเพิ่นคือสิบ่ไปเฮ็ดผู้เดียว ระยะเวลา ก็ให้ตรงกับปีงบประมาณนะครับวันที่1ตุลา ปีนี้ฮอดวันที่30กันยายนปีหน้านะครับ แล้วก็งบประมาณนะครับค่าถังเนี่ยเฮาคิดให้กับสมาชิกทุกคนเลย นะครับ20ถังกับคูณเข้าไปถังนึงมันประมาณ 2,500 ประมาณนี้คูณ20เข้าไปครับราคาก็ประมาณนี้แล้วก็มันต้องมี เครื่องบดเครื่องอบถ่านสรุปแล้วรวม ก็ประมาณ 450,000 อันนี้เสนอเพิ่นไปก่อนว่าเพิ่นสิ พิจารณาจังใดนะครับเนาะ แล้วก็ตัวชี้วัด ว่า ความสำเร็จคืออย่างนะครับก็มีถ่านใส่นะครับเผาถ่านก็ต้องได้ถ่านใส่ภายในครัวเรือนอย่างน้อยก็20หลังคาเรือน ครับมีรายได้จากการจำหน่ายเอาเบาๆซะก่อนเดือนละ 1,500 นี่ก็คิดว่า คือสิพออยู่ได้นะครับเพราะว่าถังเนี่ยมันใส่ได้โดดนะครับถังนี่ใส่เป็น5 ปี 6 ปีนะครับเขาจะได้เป็นพันๆเทีย กว่าสินั่นเดี๋ยวมันยัง ถัง 2,500 มันสามารถที่สิรีดเอาน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้มีประโยชน์จังได เอาไปผสมน้ำแล้วก็ฉีด เป็นยาไล่แมลง เฮ็ดให้ผักเฮางามพวกหนอนพวกหยังเนี่ยบ่มารบกวน คือผลทางการเกษตรเฮานี่ได้2อย่างแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ ผลที่คาดว่าที่ได้รับนะครับก็มีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในชุมชนผม มีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วผมก็จะไปถ่ายทอดขยายความรู้ให้กับสมาชิกนะครับ แล้วก็เกิดรายได้ ในครัวเรือนของสมาชิกนะครับรายได้ที่ต้องการแหละทุกมื้อนี่เพราะว่า อิหยังกับแพงอิหยังกับแพงนะครับเนาะ ก็ต้องคนก็ต้องการเงินนะครับ สามารถลดขยะจากการทำการเกษตรได้ นะครับเอาไปกองคือจังหวะเอาไปแต่มันกองอยู่กับไฟสุม เกิดย่ามแรงมากใหม่ไปทั่ว
ครับสวัสดีครับ
จังหน้าผมให้ผมเนี่ย ปีก้อนเนี่ยก็ ปลากล้วยกับเบิร์ดปลาไผ่กับเบิร์ดครับ
ครับครับ
เพราะว่ามันเอาไว้อยู่ครับย่ามแรงเนี่ยมันแห้งหลายนะครับอันเนี้ยเขาก็บ่ต้องไปเผาจังซั่นเขาเผาใส่ถังเก็บเป็นถ่านเป็นถ่านไว้เดี๋ยว
ครับครับ
พยายามเข้าไปในเฟซของกลุ่มถ่านอัดแท่งเนี่ยครับ
สุดใจครับว่าที่พันตรีสุดใจ
เขาสิประกาศรับซื้อผู้ใดมีเขาซื้อเป็นตันสองตัน
สุด ว่าที่พันตรีสุดใจ
เขาก็ขายไปนะครับหรือว่าถ้ามีไอเดียมีอย่างเขาเอามาเฮ็ด
จันทบุรม จอจานมิหันอากาศนอหนู
เป็นถ่านก้อน ก็สามารถที่จะมีประโยชน์ได้นะครับ
ทอทหารสระอะ
ผู้รับผิดชอบนะครับ
บอใบไม้สระอุ
สภาองค์กร
รอเรือมอมา
ชุมชนตำบลบ้านดง นะครับอันนี้คือโครงการของ
ว่าที่พันตรีมีว่าที่ข้างหน้า
กลุ่มตำบลบ้านดงนะครับเอาโครงการเดียวกันนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวรบกวนเวลาของสมาชิกขอบคุณครับสวัสดีครับ
ว่าที่พันตรีสุดใจ จันทบุรม